มากล้อง ซูมนะ เจอไหมรอยตีนกา รับมือยังไงกับริ้วรอยใช่ไหมมนตราครีมมีริ้วรอยตรงไหนโปะลงไปตรงนั้นริ้วรอยใต้ดวงตาริ้วรอยร่องแก้มนวดครีมลงไป รอยหมองคล้ำรอบดวงตา ยกกระชับรอบดวงตาได้อย่างดีเยี่ยมเลย เนื้อครีมซึมลงผิวเร็วมาก เก็บริ้วรอยร่องน้ำหมาก ว้าวโกลเด้นซีเป็นวิตามินซีที่มีประสิทธิภาพสูงสุด มีส่วนผสมของทองคำใช้แค่นิดเดียวอะแต่ผลลัพธ์ 100% ไฮยาโลโอลิโกนะโมเลกุลเล็กที่สุด ประสิทธิภาพสูงกว่าไฮยาโลที่อยู่ตามท้องตลาดถึง2 เท่า เติมความชุ่มชื้นให้กับผิวเราทันทีได้ทุกชั้นผิว เก็บความชุ่มชื้นไว้ให้เรานานมาก ต่อให้เราล้างหน้าออกไปแล้ว ความชุ่มชื้นก็ยังอยู่ ไม่กังวลอีกละกับเรื่องผิวแห้งหรือว่าริ้วรอย ผิวบอบช้ำ ตั้งแต่มีมนตราครีม